ของคุณมินทุกคนนะคะ เด็กๆคะวันนี้นะคะ เรามาพบกันในการเรียนออนไลน์นะคะ ในเช้าวันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า สิงหาคมนะคะ เด็กๆคะค่ะ และวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้ในสาระการเรียนรู้ที่สี่ ในหน่วย หนูน้อยมารยาทงาม นั่นก็คือเรื่อง มารยาทในการนั่งนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ เด็กๆค่ะว่ามารยาทในการนั่งนะคะ เป็นอย่างไรนะคะ เราเวลาเรานั่งทำงานนะคะ นั่งต่อหน้าผู้ใหญ่นะคะ ต้องนั่งแบบไหนนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูมินมีภาพประกอบมาให้เด็กๆดูนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยค่ะ ภาพที่หนึ่งนะคะ ตัวอย่างนะคะ การนั่งต่อหน้าผู้ใหญ่นะคะ เด็กๆคะเราควรปฏิบัติตนอย่างไรนะ อ่า เวลาที่เด็กๆนะคะ ไปหาคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะคะ หรือคุณพ่อคุณแม่นะคะ พาไปในสถานที่ต่างๆนะคะ เวลาที่เด็กๆนั่งต่อหน้าผู้ใหญ่นะคะ เด็กๆจะนั่งตามภาพที่หนึ่ง หรือภาพที่สองคะ เด็กๆคิดว่า เรานั่งแบบไหน ถึงจะถูกต้องคะ ใช่แล้วค่ะ เราจะต้องนั่งแบบภาพที่สองนะคะ เด็กๆคะเราจะไม่นั่งไขว่ห้างต่อหน้าผู้ใหญ่นะคะ เราจะนั่งเท้าชิดนะคะ ขาชิดกันนะคะ เก็บมือวางไว้บนหน้าตักนะคะ เด็กๆคะตรงนี้เขามีคำบรรยายมาให้เด็กๆฟังนะคะ เขาบอกว่าเมื่อเราต้องนั่งต่อหน้าผู้ใหญ่นะคะ ไม่ควรนั่งไขว่ห้าง และควรนั่งให้ถูกต้องเหมาะสมตามกาลเทศะนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ ภาพที่หนึ่งนะคะ นั่งไขว่ห้างแบบนี้ถูกต้องไหมคะ ใช่ แบบนี้ไม่ถูกต้องนะคะ ถูกต้องต้องเป็นภาพที่สองนะคะ เด็กๆขานั่ง ขาชิดนะคะ นั่งเรียบร้อยนะคะ ต่อหน้าผู้ใหญ่นะคะ ดูสุภาพนะคะ แล้วก็ดูน่ารักด้วยนะคะ ภาพต่อมานะคะ การนั่งเก้าอี้นะคะ เด็กๆคะต่อหน้าผู้ใหญ่นะคะ เวลาที่เรานั่งเก้าอี้ใช่ไหมคะ เรานั่งหลังงออย่างนี้ สวยไหมคะ ไม่สวยใช่ไหมคะ เราจะต้องนั่งหลังตรงนะคะ เด็กๆคะเห็นไหมคะ เขาบอกว่าให้นั่งเต็มก้นแต่หลังไม่พิงพนักนะคะ ให้นั่งตัวตรงนะคะ นั่งลงไปเต็มเต็มเก้าอี้เลยนะคะ แต่ไม่เอาหลังพิงเก้าอี้อย่างนี้นะคะ ให้นั่งตัวตรงนะคะ เด็กๆคะ ข้อที่สองเขาบอกว่านั่งตัวตรงเสร็จแล้วให้นำมือนะคะ เด็กๆคะผสานกันนะคะ วางไว้บนตักของเรานะคะ ข้อที่เห็นไหมคะ มีภาพประกอบให้ดูด้วยนะคะการนั่งเก้าอี้ต่อหน้าผู้ใหญ่นะคะเด็กๆคะเห็นไหมคะนั่งหลังตรงนะคะ มือผสานกันวางไว้ที่หน้าตักนะคะส่วนภาพที่สองนะคะอันนี้ก็จะเป็นการนั่งเก้าอี้ต่อหน้าผู้ใหญ่นะคะที่อาวุโสนะคะเช่น ต่อหน้าคุณปู่คุณย่านะคะคุณตาคุณยายนะคะหรือต่อหน้าญาติผู้ใหญ่นะคะที่เราเคารพนับถือนะคะเรานั่งก้มหน้าโค้งตัวไปข้างหน้าเล็กน้อยนะคะเด็กๆค่ะเห็นไหมคะคุณมินมีภาพประกอบมาให้เด็กๆดูเด็กๆลองไปฝึกดูนะคะลองไปฝึกทำตามดูนะคะ ภาพต่อมานะคะเด็กๆค่ะ การนั่งกับพื้นนะคะเวลาที่เราต้องนั่งกับพื้นนะคะต่อหน้าผู้ใหญ่นะคะเราควรปฏิบัติอย่างไรนะคะ ให้นั่งพับเพียบนะคะเด็กๆค่ะเช่นเดียวกับเวลาที่เรานั่งตามลำพังนะคะเสร็จแล้ว ให้โน้มตัวเล็กน้อยนะคะ ข้อที่สองนะคะเก็บปลายเท้านะคะเบนเท้าเข้าหาสะโพกนะคะ ข้อที่สามนะคะมือผสานกันนะคะโดยหงายมือซ้ายและคว่ำมือขวาตามนะคะ นำมือซ้ายขึ้นมานะคะตอนนี้ครูมินหันหน้าเข้าหาเด็กๆนะคะครูมินก็จะนำมือซ้ายขึ้นมานะคะแล้วก็คว่ำมือขวาตามนะคะแล้วก็เอาวางไว้ที่หน้าตักของเรานะคะครูมินมีภาพประกอบมาให้ดูด้วยตัวอย่างภาพประกอบนะคะเด็กๆคะเห็นไหมคะเมื่อเราจะต้องนั่งพับเพียบนะคะนั่งกับพื้นนะคะต่อหน้าผู้ใหญ่นะคะที่เราเคารพนับถือนะคะเราจะต้องนั่งอย่างไรเห็นไหมคะ การที่เรานั่งให้ถูกวิธีนะคะก็จะเป็นการฝึกมารยาทอย่างหนึ่งให้กับตัวเรานะคะเด็กๆคะใครเห็นใครก็ชมนะคะ ภาพต่อมานะคะอ่าอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะในการนั่งทำงานนะคะหรือเด็กๆนั่งเรียนออนไลน์นะคะดูครูมินสอนนะคะดู teacher ดูเหล่าซือสอนนะคะเด็กๆก็ต้องนั่งหลังตรงนะคะเห็นไหมคะไม่นั่งตัวงอเป็นกุ้งนะคะเด็กๆคะเพราะจะทำให้เราปวดหลังนะคะแล้วเสียบุคลิกภาพได้นะคะเรานั่งหลังตรงนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพประกอบนะคะเด็กๆคะเกี่ยวกับมารยาทในการนั่งนะคะที่ครูมินนะคะนำมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันในวันนี้นะคะ และวันนี้นะคะ คุณค่าพระวรสารของเรานะคะเด็กๆค่ะนั่นก็คือคุณค่าพระวรสารข้อที่สองนะคะเกี่ยวกับความจริงนะคะ ความจริงนะคะก็คือการที่เราได้ปฏิบัติจริงนะคะลงมือทำกิจกรรมจริงๆนะคะฝึกเรียนรู้นะคะแล้วฝึกปฏิบัตินั่นเองนะคะ สองนะคะไตร่ตรองภาวนานะคะคุณค่าพระวรสารนะคะเวลาที่เราจะทำอะไรนะคะเราจะต้องมีการคิดทบทวนนะคะก่อนเสมอนะคะก่อนที่เราจะลงมือทำนะคะไตร่ตรองให้ดีนะคะว่าสิ่งที่เราทำนั้นดีหรือไม่ดีนะคะและวันนี้คุณมินขอจบการอัดคลิปวิดีโอการเรียนการสอนเกี่ยวกับมารยาทในการนั่งไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วเราจะมาพบกันใหม่ในวันศุกร์